ขบวนรถโดยสารขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สี่หกสาม สี่หกสามต้นทางจากสถานีสถานีพัทลุงปลายทางสุไหงโกลก หรือขบวนรถท้องถิ่นที่สี่หกสาม สี่หกสามต้นทางจากสถานสถานี สถานีพัทลุง
โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่ง
ปลายทางสุไหง โก ลก
เพื่อความปลอดภัยของท่าน
ครับ
กรุณาถอยห่างจากเส้นขาวขอบชานชาลาทางที่หนึ่งด้วยค่ะ
โอ้โห อานสตอมนะฮะ
โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยของท่าน
อานซอมนะครับ
กรุณา ถอยห่างจากเส้นขาวขอบชานชาลาทางที่หนึ่งด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกของท่านผู้โดยสาร กรุณาเข้าแถวรอใช้การโดยสารและขอความกรุณาให้ท่านผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
อานซอมนะฮะ อานซอมนะครับหรือน้าตอม หมายเลข สี่หนึ่ง สามหกครับโอ้โหบชสห้าหนึ่งสี่ครับบชบชสสามสองเจ็ดครับบ บชสสามศูนย์สามครับบชสสามศูนย์ห้าครับบชสสองเก้าสองครับบ บชสสามสองศูนย์ฮะบ บชสสามสองศูนย์ครับบ บสพ
ทราบที่นี่สถานีชุมทางหาดใหญ่
บสพ ขออภัย
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
บ ส พ ห้าสิบแปดครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ขายดีครับ บ ชส หนึ่งแปดเจ็ดครับ
Attention please, welcome to Hat Yai Junction Station.
เรามาลุ้นกันนะฮะว่าวันนี้จะได้หัวอะไรทำขบวน
Railway of
สี่หกสามนะครับ
Thailand for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
โปรดทราบค่ะ และสำหรับทางออกของสถานีจงทางที่ป้ายค่ะและสำหรับทางออกของสถานีจะอยู่ทางทิศใต้ค่ะสำหรับขบวนที่เข้าเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนโดยสารธรรมดาขบวนที่สี่หกสาม
ไม่เปลี่ยนหัวใช่ไหม
โดยจะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีพัทลุง
เปลี่ยนเหรอ
ปลายทางสถานีสุไหงโกลก
น่าจะไม่เปลี่ยน
ท่านผู้โดยสารที่มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
หรอ โอ้เมื่อวาน สี่ห้าสองห้าไปตายอยู่ที่โกลกลาว
น้องทำ YouTube อ่ะ
ใช่ฮะ
ช่องอะไรอ่ะเผื่อเข้าดู
รถไฟออนทัวร์ channel ครับ ไปติดตามได้เลยนะฮะ
รถไฟ รถไฟเลยนะ
ออนทัวร์ channel
รายได้รายได้ดี
อ่าถ้าผู้ติดตามถึง
มันอยู่ที่คนกดไลค์นะ
ฮะ
อยู่ที่คนกดไลค์เยอะๆนะใช่ไหม
ใช่ ถ้าผู้ติดตามถึงล้าน sub ก็ได้เงินได้โล่
โอ้เป็นล้านเลยเหรอ่ะ
ใช่ แต่ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่แค่สองร้อยเอง
ติดตามไอ้พวก YouTube พวกเราไหมที่มาทำ เกี่ยว YouTube
อ่าฮะ
ตามเส้นทางรถไฟอะไรพวกเนี้ยพวก
อ่าฮะ
ของคนลาวอ่ะ
อ๋อ
YouTube
ได้ติดตามอยู่ฮะ
อ๋อ
ผมว่าจะไปกรุงเทพนั่งรถไฟไปกรุงเทพบ้างนี่
บาโบอะไรพวก มีอะไรพวกบาโบ
อ๋อ
อ่า บาโบบาโบมั้ง
อ่าฮะ ได้ดูอยู่ฮะช่วงนี้ ว่าจะนั่งรถไฟไปกรุงเทพอยู่นี่
ส่วนส่วนมากพวกนี้มันจะทำเกี่ยวกับ ห้างอะไรพวกนี้
อืม
ห้างห้างใหญ่อะ
ใช่
ห้างกรุงเทพ
นี่ผมรอ คิว เอส วาย ลงใต้อย่างเดียวเลยนี่
แล้วพอดีอยู่ไหนอะบ้าน
อยู่โกลกฮะแต่ว่าวันนี้มา
ที่ไหน อ๋อ
แม่มาหาหมอก็เลยได้มาถ่าย
แล้ว
โอ้ทำไมวันนี้รถตามเวลากันเยอะจัง
อืม ตอนนี้เส้นทางมันดีเริ่มดีแล้ว
อืมเมื่อวานนี้โอ้โห
เส้นทางรถไฟอ่ะ
ช้ากว่าจะเข้าเกือบแปดโมง เสียดายมากเลยวันนี้สามเจ็ดพ่วง เจ อาร์ ไม่ได้ไปถ่ายที่โกลก
อ๋อเออ พวก เจ อาร์ เจ อาร์ เดี๋ยวนี้
อืม ขอให้พ่วงมาบ่อยๆเหอะ อยากเห็น นี่ยังพอโอเคนะ สี่หกสามกับเก้าสี่เจ็ดตามเวลา แต่สี่ห้าหกเมื่อกี้ขึ้นตามเวลา เลื่อนลาว เลื่อนเป็นแปดโมงห้าหกสาม
กลับขบวนไหนน้อง
ไม่กลับกับพ่อฮะ มาเป็นครอบครัว
วันนี้พักอยู่ไหนนะ
อ่า บ้าน หลานแม่
สายโกลกการรถยนต์มาเวลา ถึงยะลาเราวิ่งทางไหนอะ
ครับ
ทางสายเอเชีย วิ่งทางสายบุรีไหมสายปัตตานีอะ
ใช่
หรือว่าวิ่งยะลาทะลุไปนู่นเลย
วิ่งแถวเอ่อทางปาดี ไปทางปาดี
ถ้าไปสายหลักมันก็สายบุรีไหมสายยะลานั้นไหมเข้าปัตตานีอะโคกโพอะ
ใช่ฮะ ครับใช่ฮะ แต่ว่าหลายวันก่อนผมนั่งรถสี่สี่แปดขึ้นมายะลา
อ่า
ไปถ่ายหนึ่งหกเก้าที่ยะลา จริงๆไม่ค่อยอยากตื่นเช้าเลยเพราะว่าง่วง แต่เพื่อคนดูก็เลยอ่ะ ทำซะหน่อย
ทะลุยอดเป็นล้านเลยเหรอ
อ่าต้องให้ผู้ติดตามถึงหนึ่งล้านซับ ถึงจะ ได้เงินได้โล่
อ๋อพวกมุกดาวเข้าไปดูไหมมุกดาวสาวเมืองกงเลย
ฮะ
มุกดาวสาวเมือง
เอ่อไม่ได้เข้าไปดูที
พวกนี้ส่วนมากก็เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวของไทยใช่ไหม
อืมครับ
คนดูว่าเป็นเยอะนะพูดถึง
ครับผม
เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ครับ โอเคเดี๋ยวไปดูขบวนสี่หกสามออก